เขาคนนี้เคยสร้างประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจให้กับคนไทย เขาคนนี้คือนักมวยผู้คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้ว เขาเจ็บมาเยอะ เขาผ่านมาเยอะ แต่ในวันนี้เขาเปลี่ยนไป ไปเดินตัวไหนมาเนี่ย
ปาลูก
ไม่ถึงว่ะสมจิตหาย
เฮ้ย
ไวกิ้งไวกิ้ง
ไวกิ้งได้ครับ
ไปไปไปแจ็ค
มามา
มาหมุน
ไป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 
ต้องเล่นทุกคนนะ
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์
ไปไปไป
ลิง
หิมะ
ลิง
มาดิมามี
ไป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 
ไป
ว่าสมจิตเป็นคนขับเลยค่ะ
กุ้ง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 ขับ
สมจิตไปขับเลย
มีถามหน่อยมีด่านไหมมีด่านไหม
และการเคลียร์ปมดราม่าลีลาและคอร์ดมีจริงหรือไม่
ต่อไปเป็นหมวดค่ายเพลง ลีลาเรคคอร์ด
ไป เลยกดเลย
เปิดอาทิตย์เดียวปิดนี่ก็นับเหรอ
ไม่มี มีเหรอ
มี
มี
นี่เจ้าของค่ายเองอะนี่เจ้าของค่ายเองอะ ยังเปิดอยู่เมื่อคืนนักร้องในค่ายยังนั่งไลฟ์อยู่เลยเมื่อคืนอะ
อาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
ผมผมขอถามหน่อย พักเบรกเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำ ใครขโมยทองหยิบทองหยอดผมไป